สวัสดีครับ
นี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ครับผมพบกับเราในช่องพลายทองคำครับกับพ่อแม่ซีที่ น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทางวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราพาพี่ทองออกมาเดินเที่ยว เดินกินหญ้า กับปอมน้อยนะครับ ดูบรรยากาศเป็นยังไงครับ หลังจากขี่ช้างมา มีความรู้สึกเป็นยังไง
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไร ดูครับ ไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลยเหรอ ชินแล้ว
ใช่ค่ะ
ชินแล้วโอ้โหเพราะว่าขี่บ่อยแล้วใช่ไหม แล้วเมื่อไรจะเป็นควานแบบตัวจริงที่ ไม่ต้องให้พ่อต้องมาคอยควบคุมอย่างนี้นะ
ไม่รู้
เอาทำไมไม่รู้ก็ขี่ทุกวันต้องพยายามหัดให้เป็นให้จริง ดูพี่ทองมีความสุขมากนะครับตอนนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ว่าให้ทำงานไม่อยากทำงานครับอยากจะเล่นอยากจะเซลฟี่ เวลานั้นแล้วมาขอแต่ตังค์พ่อ พ่อมีตังค์ที่ไหนให้เถอะ ไม่สนใจครับ เหมือนกับว่า เขาว่าอะไรนะภาษานั่นก็บอกเป่าปีให้ควายฟัง <laughs> ฮะ เป่าปีให้ควายฟังครับพูดอะไรไม่สนใจครับ ตอนนี้อยากจะเล่นอยากเซลฟี่ดูบรรยากาศครับ สวยไหมนี่ บรรยากาศสวยดีสวยงามมากครับท้องฟ้าเป็นสีชมพู สีแดงๆออกม่วงๆอมม่วงนะครับ สุดยอดนี่คือบรรยากาศที่ทุ่งนาบ้านนาเราเองนะครับ หลายวันหลายหนแล้วที่พาพี่ทองมาถ่ายให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ดู นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นแต่บรรยากาศที่เดิมๆที่เราได้มาถ่ายมาเดินเที่ยว นะครับผม รอให้ภารกิจอันใหญ่หลวงของเราสำเร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ พากระปอมน้อยให้พี่ทองไปอาบน้ำมูลโอเคไหม ทำไม
กระโปรงต้องขี่ลงอ่างดีๆเลย
อ๋อให้กระปอมขี่อาบเองเลยให้พี่ทองพาลอยน้ำข้ามน้ำมูลเลยครับ
เรือ
ทำไมครับ
ลอยน้ำเรือจมน้ำเยอะ
ใครจะจมน้ำ
นางเนี่ยสิ
อ๋อจมก็ไปรอรับเอาที่ท่าตูม
<laughs> มันจะไหลไปท่าตูมไหมเถอะ
อ๋อก็ลงไปนี่ก็ผ่าน บ้านตะกลางผ่านบ้านนู่นก็ลงไปท่าตูมไงครับ
ใช่เหรอ
ไปรอดักเอาที่ท่าตูมเลยครับ
ผมไม่ไปท่าตูมนะ
มันไม่ไปท่าตูมมันจะไปท่าอะไร ไปท่าเรือมันจะไหลขึ้นบนได้ยังไงเนาะ
ไปท่า
<laughs> นะครับ ครับพี่ทอง เราไม่ได้อาบน้ำไม่หลายวันแล้วครับพี่ทองมอมแมมมากเลยครับ ตอนนี้ เหมือนกับกระปอมแหละกระปอมก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำ
อาบ
อาบใช่ไหม
อาบทุกวันเลยพ่อแหละไม่อาบ
พ่อก็อาบทุกวัน ตอนนี้บรรยากาศก็ ค่ำแรงแล้วนะครับ สมควรแก่เวลาที่เราจะพา พี่ทองได้กลับเข้าบ้านแล้วนะครับเพราะว่า มันค่ำแล้วนะครับการกินหญ้าได้ออกมาเดินนิดหน่อยก็ถือว่าดีอยู่กับพี่ทองและก็กับกระปอมน้อยของเรานะครับ โอ้ไม่สนใจเลยไม่สนใจเราคุยอยู่คนเดียวครับสนใจเล่นอย่างเดียวเลยครับดู
มาเดินมาตรงนี้
เอาเห็นไหมครับสั่งอีกนะครับสั่งพ่ออีกดู สั่งพ่ออีกครับ
บอกให้เดินมาเฉย
เอาก็บอกให้เดินมาไม่สั่งว่าดูบรรยากาศครับ สุดยอดครับเดี๋ยวยังไงเรา จะพาพี่ทองกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินหญ้าต่อที่บ้านครับพี่ทองตอนนี้ บรรยากาศเริ่มจะค่ำมืดแล้วกว่าจะเดินถึงบ้านอีกใช่ไหมกระปอม ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไป พาพี่ทองกลับบ้านกันดีกว่าแต่พี่ทองกำลังอร่อยกำลังสนุกกำลัง แซ่บเลยครับกำลังอร่อยกับบรรยากาศ ชิวๆเดี๋ยวรอให้เราเสร็จภารกิจอันใหญ่หลวงนี้ปุ๊บ เราจะพาพี่ทองแบบเดินเที่ยวแบบเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะพาพี่ทองกลับบ้านแล้วทำไมกระปอมไม่มาขี่ให้พ่อ ไม่มาบังคับ ฮะ
พ่อก็ขี่ไปแหละดีแล้ว
ทำไมครับ
มันจะเป็นผู้ซ้อนท้ายให้
โอ้ เอ้ย ดูถือสายให้ดีๆหน่อยเลย
ก็พ่อแหละปิ๊กไปปิ๊กมาอยู่
ก็มันมืดเนาะก็ต้องหา
ก็มันตะวันมันตกดินแล้วมันจะมีอะไรมาสว่างให้พ่อเหรอ
นะ เหรอ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ได้พาพี่ทองมาเดินกับปอมน้อยของเราเฮ้ย
โอ้ดูแม่ง
โอ้ทำไมมืดจังเลยครับโอ้เพราะว่ามันย้อนแสงมันย้อนแสง
ไหนลองดูตรงนี้สิ
แสงอาทิตย์อยู่ทางนู้น
มันก็หมดอยู่ดีแหละ
มันก็เลยย้อนแสงครับ
โอ้ยมีแดดให้แล้ว
ดูครับ บรรยากาศดูครับดูมุมไกลๆนะครับสวยงามมากเลย เห็นไหมกระปอม
จริงค่ะ
เป็นธรรมชาติของบ้านนา คนในเมือง หาบรรยากาศแบบนี้ยากนะครับแต่พวกเรา อยู่บ้านนอก ชาวไร่ชาวนานี่บรรยากาศแบบนี้ ดีมากๆเลยครับ สำหรับไอ้เจ้าหลงครับเจอเขาจุด ประทัดจุดพลุ หนีกลับบ้านเอาตัวรอดเลยครับไม่รอเลยครับวันนี้ไม่รอเราเลย
จะอยู่ทำไมล่ะก็กลัวสิ
กลัวเลยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ไอ้เจ้าหลงกลัวมาตลอดครับคือการ ได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดพวกนี้นะครับ เลยทำให้หลงหนีกลับบ้าน แบบไม่รอเราเลยธรรมดานี่จะนอนรอกลับบ้านพร้อมกันนะครับนี่ดูบรรยากาศครับที่ทุ่งนา โอ้ดูครับไม่มีรถวิ่งนะครับช่วงนี้
มีอยู่แต่น้อย
น้อยมากเพราะว่าเป็นบ้านนอกเนาะ
ไม่ใช่ถนนใหญ่
ครับไม่ใช่ถนนหลักนะครับถนนนี้ สำหรับพี่ทองเรารู้ว่าจะกลับบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่นะครับ เดินแบบ อู้หอบหญ้าข้างทางไปเรื่อยๆครับหอบหญ้าข้างทางไปเรื่อยๆลงโฆษณาให้พ่อยัง ดูดิ
โดดยังไม่เสร็จหรอก
นะ เดินแบบอู้หอบหญ้ากินไปเรื่อยๆครับจะไม่ไปแบบเต็มที่กลัวถึงบ้านกลัวอดหญ้าครับพี่ทอง ดูมืดตื้อๆเลยทีนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
ก็มันมืดเนาะ
วันนี้ค่ำเลยครับค่ำเลย พี่ทองมัวแต่เราก็ออกมาค่ำด้วยเลยครับวันนี้เพราะว่า มัวแต่ไป ทำภารกิจอยู่ มืด
หาไม่เจอหรอกมันไม่มีแสงให้พ่อแล้ว
มันต้องมี
มันจะมีได้ไงหรอ แดดไม่มีแล้วเนาะมันก็มืดสิ
มันก็พอมีบ้างสิครับใช่ไหมเห็นไหมนุ่น
ไหน
ก็พอให้มองเห็นบ้าง เปิดแฟลชได้ไหมนี่
ลองดูสิ
<laughs>
ก็ไม่เห็นหน้าพ่อ
เหรอ
เห็นอย่างนี้นะ
ไม่ต้องส่องหรอก นี่มันมีอยู่แต่มันเป็นบางช่วงบางเวลา ไปตามบรรยากาศนะครับ นี่ก็ไหนขี่ช้างจับตั๊กแตนเขาจับยังไงกับปอมเห็นไหม
จับยังไง
ก็ตั๊กแตนบินข้ามหัวมาก็จับไว้
ไม่จับได้เนาะ
<laughs> ก็จับให้ได้สิครับ
พ่อยังจับไม่ได้เลยนางจับได้หรือ
เหรอ ก็ยังไงก็ต้องขอโทษพ่อแม่ FC ด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์ ให้พ่อแม่ FC ของเราได้ชมกันนะครับเพราะว่าเรามัวแต่ยุ่งยากติดภารกิจ อีกไม่กี่วันพรุ่งนี้วันที่5แล้ววันพรุ่งนี้ก็
3 วัน
จะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2ของผมแต่คิดว่า ยังไม่แน่ใจครับยังไม่แน่ใจ
ไม่ต้องไปฉีดวันที่2ก็ได้ฉีดวันไหนก็ได้หรอก
ว่าจะไปขอเลื่อนนะครับว่าช่วงนี้เรา ติดภารกิจอันยุ่งยากพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่ด้วยก็เลย อาจจะไปขอเลื่อนนะครับไปขอเลื่อนเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ป้ายเข้าบ้านพิมานโพนเงินของเรานะครับ นี่ถ้าท่านใดที่เดินทางมา เห็นป้ายนี้คือบ้านเกิดของเราเองนะครับเป็นป้ายบ้านพิมานโพนเงิน เข้ามาแล้วก็จะมีโรงเรียน
ดูต้นไม้หักเยอะเลย
ดูต้นไม้นะครับหลังจากวันเสาร์ที่ฝนตกลมแรง ต้นไม้หักโค่นลงเยอะมากนะครับ พี่ทองอู้งานไม่ค่อยอยากจะเดินนะครับ โอ้ทำไมมืดตื้อๆเลย ทอง นี่ครับ เราจะถึงบ้านแล้ว เอ้ย สาคนเก่าเด้อ บรรยากาศยามเย็น รู้สึกว่ายิ่งถ่ายยิ่งมืด โอ้แจ้งไฟนี่บ่จอย <laughs> มาถึงไฟ ข้างทางสว่างจ้าออกมาตกใจหมดเลยครับนึกว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ตกใจ
อันนี้เดินกลับบ้านกันแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ค่ำไปนิดนึงวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไปด้วยใจรักไปด้วยใจ นี่ที่เรา เลี้ยงพี่ทองมา ดูแลด้วยความรัก เลี้ยงด้วยใจนะครับผม อีกไม่นานเสร็จภารกิจนี้ก็คงจะได้กลับบ้าน ตากลางเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับพ่อแม่ FC ที่คอยส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม นี่ก็
กินแต่ต้นนี้ชอบกินมาเยอะ
ฮะเนาะ เดินมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดินลุยน้ำเขาก็ ไอ้หลงไอ้หลงอยู่ไหน
นี่เรา เข้ามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เราก็เดินมาถึงบ้านแล้ว มืดไม่มืดก็จนได้เปิดไฟ อยู่ในโรงของพี่ทองแล้วครับ ปอมน้อยของเราก็ลงมา เตรียมใส่โซ่ ให้พี่ทอง ตรงนี้รู้สึกว่า ยุงก็เยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะมีหลอดไฟไล่ยุงได้แต่ก็ยุงก็ เยอะมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนเต็มตัวเต็มรูปแบบแล้ว เลยทำให้ยุงชุมหน่อย แต่เราก็ดูแลพี่ทองของเราอย่างดีนะครับดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ สุดเลยนะครับ หลังจากหายตกมันมานี่ พี่ทองอยากถูต้นไม้อยากอาบน้ำแล้วแต่ยังไม่มีเวลาพาไป ถูพาไปอาบครับเพราะว่าภารกิจของเราใกล้จะมาถึงทุกวันทุกวัน เอาให้อยู่เด้อไม่ใช่ตื่นเช้ามาช้างหายอยู่แต่โซ่เลย เอาไว้นั่นแหละพอแล้ว หมุนหลุดหมุนหลุดอยู่นี่แหละ ไม่เสร็จสักที ไม่ค่อยได้ทำนานแล้วปอมาลืมเริ่มลืมเลือนแล้ว
มันมองไม่เห็นเนาะ
เหรอยิ่งรถยิ่งไม่ได้ขับมาจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับนี่
มั่วแล้ว
ฮะ
นิดเดียวเอง
สงสัยจะลืมแล้วมั้งครับ มันใส่ได้ไม่เยอะมันไม่ ตึงขนาดนั้นหรอก
ก็มันตึงนะ เยอะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยสำหรับ ไลฟ์นี้คลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ทองกับกระปอมน้อยยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องและครอบครัวของเรานะครับยังไงก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครอง พ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ
ครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับทอง ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม